ผมเปาธีรภัทร ปรือทอง นักเตะทีมชาติไทยอายุ ยี่สิบสาม จากสโมสร บีจีปทุมครับ
Always first at the finish line. First to the plate when it's dinner time.
จังหวะเอาบอลลงแล้ว แหวกเข้าตรงกลางผ่านมาได้
ธีรพัฒน์ปรือทองธีรพัฒน์จี้เข้าหากรอบธีรพัฒน์ธีรพัฒน์ตรงนี้ขวาซัดมาแล้ว
กล้าเล่นนะครับธีรพัฒน์นะครับ
Real hit 'em with a rhythm rhyme. Pimps on 'cause it's cold in the wintertime. I'm a boss, so you know that I'm finna shine. Always first at the finish line.
โตมายังไงก็ชีวิตในวัยเด็กผมก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะ
อืม
จะอยู่กับยายครับ ก็ส่วนมากจะเป็นยายเลี้ยง พ่อแม่ก็ส่งตังค์มาอย่างเดียวประมาณนี้
คือพ่อแม่มาทำงาน
ใช่พ่อแม่มาทำงานที่กรุงเทพ
อืม
ก็คือผมจะอยู่กับยายแล้วก็น้องกับพี่ ใช่ ก็ส่วนมาก ตอนเด็กๆก็ไม่มีอะไรครับ ก็ไปเล่นกันเล่น เล่นฟุตบอลเล่นชวนกันไปเล่นอะไรประมาณนี้ใช่
คือเหมือน
ก็คือแบบเล่นตามภาษาเด็กครับ ใช่
ทำกิจกรรมอะไรก็ได้แค่แค่ของไม่อยู่ในบ้านอ่ะ
ใช่ ใช่ครับอ่า
อ่า
ก็ผมเป็นคนจังหวัดอุบลนะครับ ก็อยู่บ้านนอกเนี่ยครับ ก็เล่นฟุตบอลตามหมู่บ้าน ก็มีครูคนหนึ่งเขาเป็นครูมัธยม เขามาชวนไปเล่นฟุตบอล ผมก็ได้ไปเล่นกับเขา แต่ก่อนผมก็ไม่ไม่ค่อยได้เล่นฟุตบอลเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นฟุตซอลมากกว่า เพราะว่าคนไม่พอด้วยครับ เขาเป็นครูของมัธยม เขามาทำเหมือนเขามาสอนเด็กอะไรประมาณนี้ครับ ก็ผมผมก็จะอยู่อีกโรงเรียนนึง แต่ว่าเขาใช้ชื่อทีมของอีกโรงเรียนนึง ส่วนมากก็ถ้าจะส่งฟุตบอลก็เหมือนไปรวมกับทีมอื่นอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วเราเริ่มจริงจังกับฟุตบอลตอนไหนอ่ะ
ก็เอ่อประมาณ สิบสอง ขวบก็แบบของ อะคาเดมี่กับของโรงเรียนเนี่ยครับ ผมก็คือโรงเรียนตอนนั้นจะมีส่งแข่งวอลเลย์บอลครับ ก็คือผมต้องเล่นให้โรงเรียนเนี่ยครับ ใช่ ก็ส่วนมากเขาเหมือนเขาส่งแบบมันเป็นรายการมาพอดีครับ
อืม
ใช่เขาเขาก็แบบพอมีซ้อมๆอะไรอย่างนี้มีรายการเขาก็ส่งมา
แต่ก็วอลเลย์ก็ถือว่าจริงจังไหมตอนนั้น
ก็จริงจังไหมมันก็แบบมันก็จริงจังอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้จริงจังกับฟุตบอลเท่าไหร่ ก็คือแบบยังไม่ได้คิดว่าแบบจริงจังกับอะไรเกินอะไรประมาณนี้
เราเล่นตำแหน่งไหนวอลเลย์ตอนนั้น
ก็เล่นตัวตบเนี่ยครับ
อ๋อคือหัวเสาเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็หลังจากจบวอลเลย์ก็คือตอนนั้นผมจะไปเล่นวอลเลย์นะครับ จนยายอ่ะเดินมาบอกว่าแบบจะไปจริงๆหรอประมาณนี้ แล้วทีนี้โค้ชเอ่อที่มัธยมครับใช่เขาก็มาชวนไปคัดมัธยมปลายก็ได้มาเรียนที่อัสสัมนี่ครับใช่ ผมก็ภูมิใจกับทุกผลงานที่ผมได้ลงเล่นได้ได้โชว์อะไรประมาณนี้ครับ ก็เช่นนักเรียนไทยอย่างเงี้ยครับ ที่คัดติดแล้วก็ได้ไป แข่งที่ประเทศจีนอย่างเงี้ยครับใช่
ผลงานเป็นไงบ้างนักเรียนไทยตอนนั้น
ก็ โอเคไหมมันก็ยังไม่โอเคครับผม ก็ยังไม่ดีครับ
ตอนนั้นนักเรียนไทยเขาจำกัดอายุเท่าไหร่
อ่ารุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีครับใช่
แล้วตอนนั้นเราติดตอนอายุเท่าไหร่
อ่า สิบ สิบ สิบหกหรือสิบเจ็ด
มันมีผลงานไหนไหมที่เราภูมิใจตอนสมัยเราเล่นฟุตบอลนักเรียน
ก็มีของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ครับผม ที่รายการชิงแชมป์เอเชียครับ ที่เตะที่สนาม บี จี เนี่ย ผลงานส่วนตัวผมก็ผมก็ถือว่าดีนะครับเป็นทีมชาติครั้งแรกของผมด้วย
อืม
แล้วก็ทำผลงานก็ก็ถือว่าโอเคครับตอนนั้นใช่
ได้ยิงได้อะไรบ้างไหม
ก็มี assist แค่ลูกเดียวครับ
อ๋อ
ก็รายการของ เอส เอส ไว้ ครับที่แข่งที่สนาม บี จี ครับผม
ธีรภัทรเอาบอลลงที่สวยครับ ลากจี้เข้ามาหนึ่งต่อหนึ่งตัดเข้าตรงกลางแล้วซัดด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหประตูที่สามของอัสสัมศรีราชาครับ หนึ่งต่อหนึ่งนี่ไปปล่อยให้เจ้าตัวได้มีพื้นที่ก็ไม่เหลือแล้วครับ
ก็ก็ความภูมิใจของผมก็คือ ได้แชมป์ด้วยแล้วก็ได้รางวัลส่วนตัวด้วย ดีใจมากครับ อยู่อัสสัมมาก็ เจ็ดสีก็ไม่ได้แชมป์
อืม
กรมพละก็ไม่ได้แชมป์แล้วก็ไม่ได้แชมป์รายการ เอส เอส ไว้ เนี่ยครับ ใช่ก็ดีใจครับ วันนั้นก็ เราโดนนำก่อนด้วยครับ
อืม
ใช่เสียสมาธิช่วงแรก หลังจากนั้นก็มาตีเสมอได้ก็ มันเป็นเกมที่แบบอึดอัดครับแบบเขาแบบยิงเสร็จ <laughs> เขารับ แล้วพวกผมก็ต้องไปรุกใช่
อืม
แล้วแบบเขารับรับลึกแล้วเราแบบมันไม่มีช่องเจาะเราก็ต้องหาวิธีการไป ทำลายแนวรับเขาครับใช่
แล้วมันก็ ยิงประตูแรก ยิงประตูที่เสมอไหมหรือว่ายิงประตูชัย
ยิงอ่ายิงประตูชัยครับผมผมยิงประตูชัย
ลุยขึ้นมาครับทางขวาทำชิ่งกันทำชิ่งหนึ่งสองลุยเข้าเขตโทษแล้วยิงแปลกๆแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหจังหวะยิงจังหวะนี้ของอัสสัมชัญศรีราชาครับขึ้นนำแล้วครับเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหคนยิงก็เป็นธีรภัทร ปรือทองเนี่ยแหละครับโอ้โหดาวซันโวประจำการแข่งขัน
มันแบบเหมือนมันอึดอัดมาทั้งเกมอะพี่ก็แบบ
อืม
ก็ดีใจอ่ะก็แบบแบบ มันบอกไม่ถูกแบบก็คือแบบ <laughs> เขารับรับแบบเต็มที่แล้วเขารับแน่นอ่ะอ่าแล้วแบบพอมันยิงได้ก็รู้สึกแบบอ่าก็โล่งขึ้นมาอะไรประมาณนี้ ก็หลังจากจบทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ครับที่แข่งที่ บี จี ครับ
อืม
หลังจากนั้นก็เซ็นมาเลยครับตอนนั้นผมเซ็นกับโค้ชง้วนนะครับผมไม่รู้ว่าใครเห็นนะแต่แบบผมมาเซ็นกับเขาแต่ผมไม่รู้ว่าใครติดต่ออะไรมายังไงโอ้ดีใจครับตอนนั้นก็เราก็ยังเด็กอยู่ด้วย
อืม อืม
แล้วก็แบบได้มาเซ็นไว้แต่เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงใช่ไม่คิดว่าแบบจะมาปุ๊บแล้วได้เล่น
ก็แค่แบบ อืม
ใช่ก็คิดว่าแบบมามาปุ๊บแล้วมาซ้อมมาอะไรก่อนใช่ก็อยากมาที่นี่อยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับโอ้มันเป็นสโมสรที่ใหญ่ครับ
อืม
แล้วก็ท็อปของประเทศแล้วก็อยู่ลีกสูงสุด
อืม
แน่นอนทุกคนฝันว่าแบบอยากมาเล่นที่นี่แน่นอนครับทั้งเรื่องสนามอะไรด้วยก็นักเรียนก็กองเชียร์อะไรมันก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันก็แบบความกดดันมันก็ต้องมีอยู่แล้วครับแต่ว่าพอมาฟุตบอลอาชีพมันความกดดันความคาดหวังกองเชียร์แฟนบอลก็มันสูงขึ้นเราก็ต้องแบบเหมือนเรามาอีกระดับหนึ่งเราก็ต้องทำให้มันได้อีกระดับหนึ่งพัฒนาตัวเองไปเรื่อยเรียนรู้จากพี่ๆในสนามแล้วก็ปรับจังหวะการเล่นจังหวะนี้ควรไปจังหวะไหนควรไปประมาณนี้ครับต้องขอบคุณพี่ๆครับเขา support ดีครับ
ใครเป็นคนมามาคุยกับเรามาแบบเหมือนช่วยเหลือเราในการปรับตัวนี่มากที่สุด
ก็คนที่ friendly ก็พี่เจนะครับก็ส่วนมากเขาคุยครับคุยไปเรื่อยประมาณนี้ครับตอนเด็กๆกับผมเปิดทีวีดูพวกพี่เจนี่นะครับใช่ผมชอบมากเขาเขาตัวเล็กแต่เขามีความคล่องอย่างเงี้ยก็ดีครับก็แบบผมเป็นไอดอลตอนเด็กอะไรประมาณนี้พอได้มาเล่นด้วยก็แบบก็ต้องเรียนรู้จากพี่เขาแบบเราจะเดินตามทางเขาอะครับเราก็ต้องเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดอยากเป็นเหมือนพี่เขาไปเล่นเจลีกอะไรประมาณนี้ก็ต้องศึกษาพี่เขารับฟัง
อืม วินาทีแรกเจอพี่เจรู้สึก
โหตื่นเต้นนะพี่ทั้งเกิดมาไม่เคยเจอเลยเพิ่งมาเคยเจอเนี่ยไปดูที่สนามยังไม่เคยเจอ
อยู่แล้วเลย หัวใจพับพับพับเลย
ตื่นเต้นโอ้โห เต้นแรงเลยพี่ <laughs> ก็นั่นแหละครับผมน่าจะถูกส่งตัวลงไปประมาณนาทีเก้าสิบ
อืม
ใช่ครับก็ช่วงทดเวลาด้วยก็เอ่อมีพี่เขาก็จังหวะนั้นมันหน้าประตูพอดีพี่เขาปาดมาผมก็เลยวิ่งเข้าไปแล้วบอลมันหลุดมาพอดีหลุดจากพี่เจมาพอดี
จำได้ไหมใครเป็นคน assist ให้เราแบบแบบแจ้งเกิดอ่ะ
คน คนเปิดมาอ่าพี่เจมส์ครับผม
เออ อืม
ใช่
ยิงใส่อะไรตอนนั้นจำได้ไหม
เอ่อนครปฐมครับก็ขอบคุณครับที่แบบส่งให้อะไรประมาณนี้ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นประตูแรกของผมในฟุตบอลอาชีพด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณโค้ชที่ให้โอกาสสโมสรที่ให้โอกาส ที่ให้ผมได้มีโอกาสได้ลงไปเล่นในเกมระดับไทยลีกหนึ่ง มันเป็นสูงสุดของประเทศแล้วครับ ก็ดีใจมากครับ ความมั่นใจก็ ก็ดีขึ้นครับ ก็มั่นใจมากขึ้น กล้าทำอะไรมากขึ้น ก็ได้ลงเรื่อยๆ มีเกมมีอะไร ใช่ ดีใจแล้วก็ภูมิใจครับที่ตัวเองมาถึงจุดนี้ แต่ว่ามันก็ต้องไปต่อ ใช่ ก็ดีใจก็แบบได้ไปต่างประเทศด้วย แต่ก็เราไปในอายุยี่สิบสามด้วยเราอายุแค่สิบแปด ก็ต้องเรียนรู้จากพี่ๆเขาด้วยครับ ในตำแหน่งที่เราเล่นเองแล้วก็คนอื่นๆ ตำแหน่งอื่นๆ ว่าเขาเล่นยังไงเขาถึงได้เล่นตัวจริงอะไรประมาณนี้ ก็นำมาปรับใช้กับตัวเอง เจอ เจอกาตาร์ครับ ดีใจครับผมได้เล่นให้ทีมชาติครับ ก็ดีใจอย่างเดียวพี่
คือดีใจอย่างเดียวเลย
ก็ภูมิใจภูมิใจกับตัวเองอะที่แบบมาอยู่จุดนี้อะ ใช่ครับ
อ่าเปลี่ยนอีกคนครับ ไทยธีรพัฒน์ลงแล้วครับ มาแล้วครับ เป็นธนวุฒิโพชัยออกครับ แล้วก็ดาวรุ่งจาก บี จี นะครับธีรภัทรปรือทองครับ
เป้าหมายของผมก็ผมอยากติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับผม แล้วก็เป้าหมายของผมก็อยากไปเล่นที่เจลีกครับ ครับ ก็เห็นพี่ๆไปก็อยากไปครับผม เป็นประสบการณ์ครับผม เราต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ เรียนรู้จากพี่ๆครับว่าอันไหนดีเราก็ทำตามอะไรประมาณนี้ครับ ก็ไม่หยุดฝึกซ้อมก็ซ้อมให้มากกว่าคนอื่นครับ ทุกวันนี้ก็มันก็ยังไม่พอครับ เพราะว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จ เราก็ต้องทำ ทำให้มาก ให้มากขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ต้องขอบคุณรายการ Asset ไว้นะครับ ว่าที่มอบโอกาสดีๆให้กับเยาวชนได้มี ได้มีเวทีได้แสดงฝีมือของตนเองครับ อยากให้น้องๆเพื่อนๆเตรียมตัวมาให้ดีครับผม ก็มันเป็นรายการที่ใหญ่แล้วก็ได้เล่นสนามที่เป็นท็อปของประเทศไทยครับ ก็เป็นสนามที่ดีมากครับ ฝึกซ้อมมาเยอะครับ
แล้วเจอกันนะ
แล้วเจอกันครับ